ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนด
ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดี
อ่ะวันนี้มีข่าวีดีสองเรื่องจะมาบอกเรื่องแรกคือฟู้ดแลนด์เขาขยายเวลาเปิดบริการเป็นเจ็ดโมงเช้าถึงตีสองเรื่องที่สองคือโปรสุดคุ้มซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้วได้เวลาตุนของแล้วจะรออะไรกินอย่างเจ๊คนนี้คือนิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินต้องซื้อขนมตุนไว้ที่ห้องเยอะๆหน่อย
เรื่อง แล้ว อ่ะ สาย เลยต้อง อ๋อหยิบทีละสองเลยเหรอ
และช้อปปิ้งยังไงให้อิ่มอยากรู้มาที่ฟู้ดแลนด์เดี๋ยวนี้เขามีของให้ชิมเยอะมากมันก็ดีนะจะได้รู้ว่าเราชอบไหมก่อนซื้อกลับบ้านเจ๊คนนี้คืออิ่มและแวะชิมทุกซุ้มเลยอันนี้หิวใช่ไหมบอกมาโซนของสดนี่ก็ดีต่อใจนะ
คือ คือ แต่ วัตถุดิบ
คุณภาพดีทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นเนื้อสดสเต็กหรืออาหารทะเลก็มีสำคัญคือซุ้มชิม
จะ ที่
<laughs> เหมือนมีทุกจุดจริงๆนะเนี่ยนี่แหละช็อปไปชิมไปที่ถูกต้องแฮมเบคอนไส้กรอกนี่ฟู้ดแลนด์เขามีแบรนด์ของเขาเองด้วยนะ Butcher Choice คุณภาพดีน่าลองมากเลยอ่ะคนรักชีสมารวมกันตรงนี้เลยตู้ชีสคือจัดโปรหนักมากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเกือบทุกยี่ห้อต้องตุนเข้าตู้เย็นแล้วป่ะช็อปเสร็จก็ชิมต่อเลยจะรออะไร
นี่ พวก ชื่อว่า ดู อ่ะ ตู้ ซื้อ อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะทำจากนมควายหอมอร่อยมาก
ของแช่แข็งก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกันแทบทุกตู้หรือจะเป็นผลไม้ก็แถมกันฉ่ำไม่ไหว
หรือจะ
นอกจากโปรหนึ่งแถมหนึ่งแล้วยังมีโปรสองแถมหนึ่งด้วยไข่ไก่นี่ก็ควรตุนนะแหล่งโปรตีนชั้นดีส่วนไอติมนะอุ้ยมีแต่แบบที่อยากกินทั้งนั้นเลยนอกจากของกินแล้วของใช้ภายในบ้านเขาก็จัดโปรเช่นกันไม่ได้มาช้อปปิ้งนะเขาเรียกว่ามาตุนของ
ยัง ส่วน และ อันนี้
นี่เพิ่งเห็นว่าเขามีโซนใหม่ด้วยนะโซนแบบเครื่องสำอางนำเข้าจากเกาหลีญี่ปุ่นนะ
เป็น
I love สุดๆแบบมารอบนี้ฟู้ดแลนด์เขาจัดโซนใหม่เดินสนุกมากสำคัญคือขยายเวลาถึงตีสองใจชาวโคราชสุดๆไปเลย
คือ ที่ ถูก
ตามมาช็อปให้จุใจไปกับโปรสุดคุ้มซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่ฟู้ดแลนด์เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดโคราชชั้น แอล จี โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นเลยว่าของดีคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพราะฉะนั้นรีบเลย
บอก